นิ้วเอาไว้ โดนตำรวจ
เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับพีชนั่นเองนะ อยู่กับแอป แอปนี้
ขวาขวาขวา
แอป Reality นั่นเองเนาะ ทุกคนอาจจะรู้ว่าแอปเนี่ย เกี่ยวกับไลฟ์ของคนมากเลยใครที่โหลดมาแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังกันนะ คือแอปเขาดีมากเลยสำหรับคนที่อยากไลฟ์ใน YouTube หรือว่าในใน Vtuber เหรอ โอเค เข้ามากันต่อ เมื่อปีที่แล้วเนาะ เราเป็นวันเกิดของเราเนาะ คือ เราอะเอาสับมาด้วยเนาะตัวละครอยากไปมาแบบเนี้ย
เออ
<laughs> อืม
มันยิงนี่นะโดน
เอาล่ะวันนี้ทุกคนอาจจะรู้ว่าทำไมทำไมพี่มาถึงทำตัวแบบนี้เนาะ นี่คือ
มันนอน
วันนี้พี่จะโชว์เรื่องจริงแล้ว ทุกคนอาจจะรู้ว่าแปลกตามากกับสีผมนะ สีผมมันไม่เป็นยังไงเนาะ สีผมเราเป็นสีรุ้งค่ะ โอเค ไม่อยากให้ดูเลยอะ เดี๋ยวตัวละครอะขยับไปได้ ถ้าคนแบบยืนนิ่งๆ หรือว่า เออ อยู่นิ่งๆ หรือว่ากล้องหน้าไม่ดีเนาะ เสีย โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดี สวัสดีค่ะ